ก็สวัสดีกันด้วยนะวันนี้ก็พบกับรายการรีวิวโลก Channel นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว เลเอ้ยไม่ได้รีวิวนะครับ วันนี้ผมก็จะมาโชว์ Lego จีน minifig ทั้งหมดที่ผมมีนะครับโอเค ก็ ประมาณนี้นะครับโอเค ก็ไอที่เหลือไม่มีแหละครับไอที่เหลือนี่เป็นแค่เอามาตั้งโชว์เฉยโอเค ก็มาเริ่มจากตัวแรกเลยครับก็จะมีใจ Ant-Man ที่ custom Juggernaut ฮก แล้วก็ Woody custom แล้วก็ The Thing custom Gorilla God แล้วก็ The Hulk Butter Damage ที่ custom ครับโอเค ก็ มาดูที่ minifig กันเนาะ minifig ก็จะมี Green Lantern ที่ Green Lantern custom แล้วก็ Aaron custom แล้วก็ The Beast custom แล้วก็ The Beast อีกตัวหนึ่งไม่มีผมแล้วก็ Kid Flash กัปตันอเมริกา custom ไซมอนผมหายกับมือหาย Ant-Man Butter Damage มือหายกับผมเอ้ยมือหายกับหมวกหาย แล้วก็ Martian Manhunter custom โอ้ย Cable custom Falcon custom แล้วก็มี Falcon นะครับ อีกเวอร์ชันหนึ่ง นะครับ โอเค แล้วก็มีเป็น Man Armor แล้วก็ ฟุต แล้วก็ Skarlan custom แล้วก็ The Hulk custom Zombie custom พนักงานหน่วยชี Butter Damage Vulture custom แล้วก็ Kylo Ren ฮูดหายแล้วก็มี Crossbones <coughs> custom แล้วก็ โนวา
คุณวอแก้วไหน
แล้วก็เป็นนึงนะครับ แล้วก็Doctor Strange นะครับ แล้วก็สปันบ๊อบ สปันบ๊อบแล้วก็Deadpool Black Arrow แล้วก็ Wonder Woman Superman นะครับ แล้วก็ Deathstroke แล้วก็มีตัวอะไรไม่รู้ มัมมี่ ก็ตัวไฟนะครับ แล้วก็มี Iron Man สามตัวที่ custom มี Mark 42 Mark 46 แล้วก็ Mark 7 แล้วก็มี Incredible แล้วก็Black Spidey แล้วก็ หรือ Black Spider แหละ แล้วก็ Invisible Human Stormtrooper แล้วก็เป็น โอเคก็ของนี้แล้ว ก็มีสองทูเปอร์ เบนแล้วก็ บักกี้รูเรดโดมิโนโซเจอร์คอตตอมแล้วก็มี ตัวนี้ไม่รู้ชื่อในเรื่อง นินจาเต่าแล้วก็ แมนแบท ก็ตัวอะไรไม่รู้อ่ะแล้วก็ ชิโทลี่นินจาเต่า บาเลมอนซ็อกเกอร์แล้วก็ ฮอกอายนะแล้วก็ มีกัปตันฟอสมาของยี่ห้ออะไรไม่รู้ที่มันเป็นตัวเอส คล้ายๆซูซูกิโอ้ยเรื่องนี้ไม่ต้องพูดก็ได้ แล้วก็วอร์แมชีน ลูกิโดและหน้าที่นี่จะเป็นพวกซีวิวอร์แล้วก็มีแบล็คพันเตอร์ วิชั่น แล้วก็แมนแบทไม่รู้พูดเป็นยังไงนะแล้วก็สไปดี้ เดด เอ้ยเป็นหนึ่งนะครับ แบล็ควิโด custom แบล็คพันเตอร์ custom แล้วก็
โทรว่าเบ็ดโอ่ง
ก็มีวิชั่น custom แล้วก็มีสไปดี้ custom แล้วก็เดดพูล custom แฮนนอนคัตเตอร์ custom แล้วก็ สกาเลตวิท custom แล้วก็ ด็อกเตอร์ดูม custom แล้วก็ไอรอนแมนมาร์ค46 custom แคปตันอเมริกา custom ก็มี ค้างคาวแล้วก็สัตว์ประหลาด R2-D2 แล้วก็ Ant-Man custom ก็ผมบอกหมดแล้วนะครับ ก็บอกมันหมดแล้วนะครับ แล้วก็ด้านหลัง เป็น ด้านหลังแค่เอามาตั้งโชว์เฉย โอเควันนี้เรามีสปอนเซอร์หลายคนเลย <coughs> วันนี้เรามีสปอนเซอร์นะครับนี่คือสปอนเซอร์ของเราวันนี้คือคุโมโม คอมพิวเตอร์ดอมเดอร์ซองดับเบิลก็ดอมเดอร์อีกแบบหนึ่งแล้วก็นี่ด้วยครับ อันนี้แค่อันนี้เอามาตั้งโชว์แล้วก็สปอนเซอร์ วันนี้หลายคนจังเลยเนาะ โอเค ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับโอเค แล้วก็ตัวนี้เป็น ไอตัวนี้ผมแต่งเองนะครับไม่มี ไอตัวเนี้ยผม มันไม่มีแต่ว่าผมแต่งเองนะโอเคก็จะแบบการโชว์ Lego จีน mini fig ครับโอเคถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้านล่างครับด้านล่างนี้เลยแล้วอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาด คลิปวิดีโอใหม่ๆครับโอเค ก็ <coughs> ไปครับโอเค ก็ จะจบไปกับคลิปนี้แล้วนะครับโอเค ก็ชอบกดไลค์กด sub ด้วยนะโอเค สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ